ท้าย ตำนานเตาอบของแม่มดใจร้าย ก็ได้จบลง และเป็นแค่เทพนิยาย คุณลุงครับ และหลังจากที่เขาไปที่ป่าลึกลับแล้ว จะมีเรื่องอะไรอีกเหรอครับ ก็จะมีเรื่อง เงินหลอน และยิ่งตอนที่นักเรียน Cookie Run ในตำนานอยู่ที่ขอบไฟนั่นอีก แล้วไปเพื่อจุดประสงค์อะไรล่ะครับ พอเขาไปที่โจรสลัดได้สำเร็จ เขาก็จะเหลือความหวังเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการไปที่โลกเวทมนต์ หรอครับคุณลุง โลกเวทมนต์เป็นยังไงหรอครับ โลกเวทมนต์คือโลกสามารถทำคะแนนได้สูงสุดใน Cookie Run มันคือโลกที่พิศวงที่สุด นักเล่น Cookie Run ทุกคนอยากจะไป ว้าว เป็นโลกที่เท่จริงๆนะครับ และตอนนี้ก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ไปถึงที่นั่นได้ ใครเหรอครับ ก็นักเล่น Cookie Run ในตำนาน ที่แท้จริงไงล่ะ อ้าว แบตเตอรี่ดันต่ำซะงั้นน่ะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ คงต้องหยุดเล่าแค่นี้แล้วนะ อ้าวเหรอครับ แต่ไม่เป็นไรหรอก ความสนุกจะได้เพิ่มพูนแน่ๆ ก็อย่าลืมติดแล้วกันนะ Cookie Run The Binding ตำนานบทที่2ป่าลึกลับ